ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ฝรั่งเศส อเมริกา ทั่วทวีป ทั่วอาณาจักรเลยสวัสดีเลยเลยลูกค้าเด้อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนแพงกับแพงคนสร้างกับสร้างได้เดี๋ยวเขาสิคือเจ้าก็สิขีดหูจุ่มได้ถ้าจะถ้าจุ่มเบาหลายนะคะ มาวันนี้จุ่มจะเอาแนวลายตาเลย <laughs> สีแดงสลับไปวางไว้ทั่วแหละนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเหล็กแหนบนะคะ กับเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ งานจะเป็น cutting ไอ้โบวี่แล้วก็มาเชเต้นะคะ มาเลยดีกว่า คันหน้านะ <coughs> เล่มที่หนึ่งนะคะ cutting robot นะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ความความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ สันหนา สิบ มิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุดสาม จุดสาม มันจะลงได้ ห้าจุดสาม ว่ะ แม่นแล้ว ห้าจุดสาม นะคะ ปุ๊บ ด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงทั้งหมดเลยนะลูกค้า สันตรงนะคะลูกค้า สันบ่ตรง คนคมบ่ตรงจนบอกว่ามาขายถ้าขายจุกกระเจงลูกค้าดีๆเลย นะคะ อายกระเจ้าไม่เป็นไรหรอก นะคะ สันตรงนะคะ ไม่เลื้อยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มที่สอง cutting คือกันนะคะ เหล็กแหนบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่สองนิ้วนะคะ สันหนาห้ามิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ คมตรงนะคะ อ่ะจุดมือค่ะเดี๋ยว คมตรงนะ คมตรงสันตรงนะคะ ไม่เลื้อยไม่โค้งไม่เคิ้ง ถ้าเคิ้งคือตัวไหนจุ่มสิบอกเลยนะ หนึ่งพันบาทนะคะ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มนี้เล่มที่สาม โบวี่นะคะ ซองหนังวัวแท้นะคะ อัดลายจระเข้นะคะ อัดลายจระเข้นะลูกค้า ซองใส่กระเป๋าได้เลยนี่ ความยาวของใบมีดนะคะ จะเป็นเหล็กแหนบ สันหยักตรงนี้นะคะ จะเป็นรูด้ามไม้พยุงนะคะ ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะ สันหนา ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุดสอง นะคะ สวยเล่มนี้ นะคะ สร้าง เอช อี โบได้คือเก้านะ รีบ รีบตัดสินใจเลยนะจ๊ะ พร้อมซองหนังนะ หนึ่งแปดเก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มที่สี่ โบวี่นะคะเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะความยาวของใบมีดจะอยู่ที่สิบนิ้ว นะคะความกว้างจะอยู่ที่สองนิ้วนะคะสันหนาเจ็ดมิลนะคะ ด้ามไม้พยุงลายสวย เออคืน ไม้หนุ่มจะสั่นมาให้เองนะอย่างดีเองแบบ กรีดคมสวยอีกนะ กรีดใบมีดสวยนะงานมือนะบริตั้งเครื่องตั้งอย่างนะคะลูกค้า นะคะสวยงามมากเล่มนี้นะคะใครชอบโบวี่ ไม่พลาดนะห้ามพลาดเด็ดขาดเสียดาย สิบนิ้วนะคะเล่มนี้ไม่มีฝักนะคะเฉพาะมีดนะคะหนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มที่ห้าคัตติ้ง ปลายตัดอะไรนะ ปลายตรงอย่างนี้นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ สิบเอ็ดนิ้วนะคะใบมีดจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่สองนิ้วสันหนาเจ็ดมิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุด ห้า นิ้ว โบ เนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วนะคะไม่มีฝักไม่มีซอง มีแต่มีดเออ สิบเอ็ดนิ้วนะจ๊ะ หนึ่งแปดเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มหกเล่มเจ็ดไซส์เดียวกันเลยเด้อลูกค้า มาเชเต้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะกว้างสุด ซื้อคือบ้างนี้นะคะ กว้างสุดคือบ้างนี้เลย นะคะ ด้ามจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม ห้าจุดสาม นะคะ สันหนาหกมิลนะคะ ทิ้งผิวไฟทิ้งผิวไฟก็คือตรงนี้เป็นไฟเอเป็นสีดำตัวนี้สีขาวนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยให้เบิ่งเอาว่าจะตัวไหนนะคะ ราคาเดียวกันไซส์เดียวกันนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จุ๋มมีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตุ๊บตุ๊บ